بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องครับรายการด้วยรักและอิสลามวันนี้เรายัง มาอยู่กับเรื่องที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับที่พูดถึง ความสำคัญของการละหมาดญะมาอะห์นะครับแล้วก็ฮุกกลมของคนที่ไม่มาร่วมนะครับละหมาดญะมาอะห์นะครับครั้งที่แล้วเราพูดถึง แต่เราจบลงตรง ที่นะครับท่านเชคซอลาบินฟาวซานกล่าวถึงอายะห์สองอายะห์ด้วยกันนะครับก็คืออายะห์ที่หนึ่งที่พูดถึงบรรดาผู้ชายนะครับที่ให้ความกับการสำคัญให้ความสำคัญกับมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่อะไรครับหน้าที่การงานนะครับการประกอบสัมมาอาชีพของเขาการค้าขายของเขานั้นไม่ได้ทำให้เขาเผลอเรอนะครับ จนกระทั่งลืมการรำลึกนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือในมัสยิดของอัลลอฮฺนะครับจะ มีอาชีพจะประกอบสัมมาอาชีพนะครับหรือมีภาระหน้าที่การงานติดพันขนาดไหนก็ตามเมื่อถึงเวลามัสยิดแล้วเขามามัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งก็คืออายะห์ที่36 37ของซูเราะตุนนูรนะครับแล้วก็ อีกอายะห์หนึ่งก็คือซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่18นะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าอินนามาซึ่งเรียกภาษาเราเขาเรียกว่าอุสลูบุลฮัสนะเป็นการตีกรอบว่าคนที่ จะแท้จริงนะครับมัสยิดนั้นจะมีชีวิตชีวาได้นั้นนะครับก็ด้วยกับคนที่อะไรครับมีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันสุดท้ายมาทำการละหมาดร่วมกันที่มัสยิดเท่านั้นนะส่วน อย่างอื่นนะที่มันเป็นเรื่องของ การเรื่องที่มันเป็นวัตถุนะครับที่ไม่ใช่เรื่องกับจิตวิญเกี่ยวกับจิตวิญญาณการสร้างการต่อเติมอันนั้นไม่ถือว่าเป็นการอะไรครับทำให้มัสยิดมีชีวิตชีวาแต่ถ้าหากว่าการบูรณะซ่อมแซมทางด้านวัตถุประดับประดาแข่งขันกันประดับประดาให้มัสยิดของตัวเองนั้นแพงที่สุดดีที่สุดสวยที่สุดนะแต่ไม่มีคนมัสยิดนั้นอันนั้นไม่ถือว่าเป็นการอะไรครับไม่ถือว่าเป็นการบูรณะมัสยิดไม่ถือว่าเป็นการดูแลมัสยิดไม่ถือว่าเป็นการเอาใจใส่มัสยิดตรงกันข้ามถือว่าเป็นการบ่อนทำลายมัสยิดแล้วก็เป็นการทำให้มัสยิดนั้นถูกทิ้งร้างนะครับ ฟะฟีฮาตัยนิลอายะตัยนี่นะครับท่านเชคซอลาบินฟาวซานพูดต่อว่าเพราะฉะนั้นในฟะฟีฮาตัยนิลอายะตัยนิลกะรีมะตัยนี่เพราะฉะนั้นในสองอายะที่มีเกียรตินี้เนี่ยนะตันวีฮุนบิลมาซาจิดีวะอุมมาริฮาเท่ากับเป็นการนะครับตันวีนะครับเป็นการ กล่าวนะครับ ให้เห็นถึงความสำคัญนะครับอย่างเป็นในของ มัสยิดต่างๆและก็บรรดาคนที่มานะครับ มาประกอบอามัลอิบาดะห์ที่มัสยิดก็คือมัสยิด อายะห์สองอายะห์นี้เนี่ยเป็นการกระตุ้นนะครับให้เราเห็นถึงความสำคัญของมัสยิดแล้วก็บรรดาคนที่มาร่วมทำอิบาดะห์ที่มัสยิดนะครับวะวะอดุนละฮุมบิญะซีลิสซะวาบและเป็นการสัญญากับพวกเขานะครับ ว่าจะได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่นะครับ วะฟีดิมนิซาลิกะซัมมุนมินตะคัลลุฟิล วะฟีซาลิกะซัมมุนะครับวะฟีซาลิกะซัมมุมันตะคัลลฟะอานิลฮุดูริลิศศอลาติฟีฮาและ ในขณะเดียวกันก็นะครับ เป็น อะไรครับการ ตำหนินะครับคนที่ไม่ยอมมาร่วมละหมาดในมัสยิด นะครับก็คืออายะห์สองอายะห์เนี่ยเป็นการกล่าวให้เห็นถึงความสำคัญนะครับของมัสยิดแล้วก็คนที่มาทำอามัลอิบาดะห์ที่มัสยิดในขณะเดียวกันเนี่ยเป็นอะไรครับถ้าเรามองมุมกลับเนี่ยเท่ากับเป็นการตำหนินะครับ คนที่ไม่ยอมมาร่วมละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดนะครับ วะกัดรุยะอันนะฮูนะครับ ลาศอลาตะลิจาริลมัสยิดอิลลาฟิลมัสยิดเพราะว่ามันมีรายงานไว้นะครับว่า ไม่มีการละหมาดสำหรับ คนที่อยู่ใกล้ มัสยิด นอกจากในมัสยิดเท่านั้นหมายความว่าถ้าเขาละหมาดก็ไม่ได้ผลอะไรนะครับ วะอันอาลียินรอฎิยัลลอฮุอันฮุมิสลุแล้วก็มีรายงานจากท่านอาลีเนี่ยอีกเหมือน กันนี้นะครับวะซาดะแล้วก็โดยมีคำพูดเพิ่มเติมว่าวะจารุลมัสยิดิมันอัสมะอะฮุลมุนาดีและคนที่ถือว่าเป็นคนที่ ใกล้อยู่ใกล้มีบ้านเรือนใกล้เคียงกับมัสยิดนั้นก็คือคนที่เขานะครับ ได้ยินเสียงของผู้ที่เป่าประกาศก็คือได้ยินเสียงมุอัซซินนั่นเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ใน หะดีษแรกบอกว่า คนที่เป็นญาตนะคำว่าญาตเนี่ยเดิมทีเดียวแปลว่าเพื่อนบ้านคนที่เป็นเพื่อนบ้านกับมัสยิดเนี่ยนะครับก็คือมีบ้าน อยู่ใกล้เคียงนะครับอาณาบริเวณของมัสยิดเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับอาณาบริเวณของมัสยิดเนี่ยนะการละหมาดของเขาถ้าหากว่าเขาละหมาดที่บ้านเนี่ยถือว่าไม่ได้ผลบุญนะครับแล้วก็หะดีษที่2เนี่ยก็มาอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าอย่างไรที่เราจะนับว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีบ้านเรือนใกล้เคียงเขาบอกว่าใครที่อะไรครับได้ยินเสียงอาซานเนี่ยก็ถือว่าอะไรครับเป็นเพื่อนบ้านของมัสยิดจำเป็นจะต้องมามัสยิดนะครับรอวาฮุลบัยฮะกียูบิสนาดินซอฮีฮ์นะครับ บันทึกโดยท่านอิหม่ามบัยฮะกีนะครับด้วยกับสายรายงานที่ซอฮีฮ์นะครับพี่น้อง พอ เราพูดในความหมายดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ พี่น้องบางคนอาจจะโต้แย้งนะพี่น้องบางคนอาจจะโต้แย้งว่าเอ๊ะ สมัยนบีมาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเขาอะไรครับ เขาอาซานกันโดยที่ไม่ใช้ไมค์นะครับเพราะฉะนั้น เสียงอาซานเนี่ยถ้าหากว่าไม่ใช้ไมค์เนี่ยมันก็จะไปถึงในละแวกนะครับไม่กี่หลังคาเรือนครับอาจจะแค่10หลังคานะครับ5หลังคา10หลังคาเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่ไกลออกไปนะครับก็อะไรครับ ก็ไม่เข้าข่ายนี้นะครับก็ใช้อะไรครับอันนี้เขาเรียกว่าใช้ เหตุผลทางสติปัญญานะแต่ว่านะครับ ถูกไหมครับถ้างี้ถ้าพูดแบบนี้นะ ถ้าพูดแค่นี้เนี่ยผมถือว่า พูดเอาแต่ได้หรือพวกหัวหมอนะก็คือมองด้านเดียวแต่ไม่มองอีกด้านหนึ่งสมัยของท่านนบีไม่มีไมโครโฟนนะครับ จริงอยู่มันก็เลยอาจารย์ได้ไม่ไกลมากขนาดนี้แต่พี่น้องก็ต้องมองอีกเช่นกันว่าสมัยนบีไม่มีความสะดวกง่ายดายนะครับไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนปัจจุบันนี้นะสมัยนบีไม่มีมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่อะไรครับคนอยู่ไกลจากมัสยิดกิโล2กิโลเนี่ยนะครับใช้เวลาขับนะครับ เพียงแค่5นาทีนะครับ ก็ถึงมัสยิดแล้วนะหรือถ้าวัยรุ่นใจร้อยนั่นครับปื๊ดเดียวนะครับนาที2นาทีนะครับโดยเฉพาะบางที่เนี่ยถนนหนทางสะดวกเลยนะครับแค่กิโลนึงเนี่ยนาที2นาทีเนี่ยมาถึงแล้วนะครับมัสยิดเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะอ้างนะครับว่าสมัยนบีไม่มีไมโครโฟนนะเราก็ต้องอะไรครับ อ้างเนี่ยมาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับเราด้วยในเรื่องของความสะดวกง่ายดายในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะบางคนยิ่งกว่านั้นอีกนะบางคนมีรถยนต์ด้วยนะครับแต่ไม่เคยใช้รถยนต์ของตัวเองมามัสยิดเลยนะแต่ใช้ไปทำธุระอะไรไม่รู้แหละสารพัดเลยนะครับ อันนี้ถือเป็นการเนรคุณกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ไม่ใช้เนียมะของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าเป็นการไม่ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ไม่ใช้เนียมะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อนะทำอามัลอิบาดะห์ ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ กอลอิบนุลกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์นะท่านอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าวะมันตะอัมมะลัสซุนนะตะฮักกัตตะอัมมุลิ ตะบัยยะนะละฮูอันนะฟิอละฮาฟิลมะซาญิดฟัรดุนอะลัลอาญานิ อิลลาลิอาริดินยะจูซุมะอะฮูตัรกุลญะมาอะห์ ท่านอิบนุกอยยิมกล่าวไว้นะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวว่าใครก็ตามที่ พินิจพิจารณาซุนนะห์ ฮักกัตตะอัมมุลเนี่ยใครก็ตามที่พินิจพิจารณาซุนนะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ก็จะประจักษ์ชัดแก่เขานะตะบัยยะนะละฮูก็จะประจักษ์ชัดแก่เขาว่าการกระทำการละหมาดญะมาอะห์ ในมัสยิดนั้นเป็นฟัรดูอาลันฟัรดุนอาลัลอายานเป็นฟัรดูนะครับ สำหรับปัจเจกบุคคลเลยนะครับก็คือเป็นฟัรดูสำหรับปัจเจกชนก็คือเป็นฟัรดูสำหรับทุกคนนะครับ ไม่ใช่ฟัรดูกิฟายะห์นะครับ นอกจาก มีอะไรครับเหตุขัดข้องที่อนุญาตให้เขา ละเว้นจากการละหมาดญะมาอะห์ได้นะ ฟะตัรกุฮุดูริลมะซาญิดิลิฆอยริอุซรินกะตัรกิอัศลิลญะมาอะติ ลิฆอยริอุซรนะเพราะฉะนั้น การ งดเว้นนะจากการมาร่วมนะ ที่มัสยิดโดยไม่มี อุปสรรคนั้นนะก็เหมือนกับเราละเว้นจาก นะครับ อัสลิลญะมาอะห์ เราละเว้น จากการทิ้งญะมาอะห์ตั้งแต่ต้นโดย ไม่มีอุปสรรคนะครับ วะบิฮาซาตัตตะฟิกุลอะฮาดีซุวะญะมีอุลอาซารแล้วก็ด้วยกับความหมายนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นความสอดคล้องนะครับตามหะดีษต่างๆแล้วก็ ร่องรอยต่างๆที่ถูกถ่ายทอด ต่อสืบเนื่องกันมานะอินตะฮาสิ้นสุดคำพูดของ อิบนุกอยยิมนะครับอันนี้ก็คือ คำพูดของท่านอิบนุกอยยิมนะครับที่ ชี้ให้เราเห็นถึงความสำคัญของการละหมาดญะมาอะห์นะครับแล้วก็บอกว่าถ้าหากว่าเราพิจารณาตัวบทหลักฐานทั้งจากกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์นะครับแล้วก็การยึดถือปฏิบัติของบรรดาซอฮาบะห์และก็บรรดาชาวซะลัฟแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนเหลือเกินว่า เราจะเห็นถึงความสำคัญนะครับอย่างยิ่งยวดของการมาร่วมละหมาดญะมาอะห์อย่างแน่นอนนะครับ วะกัดตะวะอะดัลลอฮุมันอัตตะลัลมะซาญิดะวะมะนะอะอิกามะตัสศอลาติฟีฮานะครับ และแน่แท้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตะวะอะดะนะครับได้ ขู่อาฆาตนะครับคนที่นะครับบ่อนทำลายมัสยิดแล้วก็ห้ามการ นะครับ ห้ามการ ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดในมัสยิด ฟะกอละตะอาลาโดยที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะมันอัซละมุมิมมันมะนะอะมะซาญิดัลลอฮิอัยยุซกะรฟีฮัสมุฮ วะซะอาฟีคอราบิฮาอุลาอิกะมากานะละฮุมอัยยัดคุลูฮาอิลลาคออิฟีน ละฮุมฟิดดุนยาคิซยุวะละฮุมฟิลอาคิเราะติอาซาบุนอาซีมนะครับ อายะที่14นะครับซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นะครับพระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าแล้วใครกันเล่าที่จะ ซอเลมนะครับที่จะอาธรรม ยิ่งไปกว่าคนที่ห้าม มัสยิดต่างๆของอัลลอฮ์ ไม่ให้ถูกกล่าวพระนามของพระองค์ในมัสยิดเหล่านั้นแล้วก็พยายามขวนขวายในการที่จะบ่อนทำลายมัสยิดเหล่านั้น พวกเขาเหล่านั้น ไม่คู่ควรที่จะเข้าสู่มัสยิดเหล่านั้นนอกจากในสภาพที่มีความหวาดกลัวนะครับสำหรับพวกเขานั้นคือความอัปยศในดุนยาและสำหรับพวกเขานั้นคือการลงโทษอันยิ่งใหญ่ในโลกอาคิเราะห์นะครับนี่คืออายะที่ พูดถึงอะไรครับ ท่านเชคซอเลห์ ฟาวซานใช้คำว่าตะวะอะดัลลอฮ์นะ เป็นการสัญญาร้ายนะเป็นการขู่กรรโชกนะเป็นการขู่อาฆาตนะเป็นการขู่อาฆาตจากพวกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ มาอาฆาตมาตร้ายเอาไว้นะสำหรับคนที่อะไรครับ บ่อนทำลายมัสยิดของอัลลอฮ์ทำให้มัสยิดของอัลลอฮ์นั้นเป็นบ้านร้างนะครับหรือเป็นป่าช้านะครับ หรือกีดกันคนนะครับไม่ให้มาทำการ ละหมาดที่มัสยิดนะวิธีกีดกันนั้นอาจจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามนะโดยไม่เจตนาก็อย่างที่เรายกตัวอย่างกันไปนะก็คือมัวแต่ไปรวมตัวกันในบ้านหนึ่งหลังหนึ่งหลังใดนะครับ แล้วปล่อยให้มัสยิดนั้นถูกทิ้งร้างนะครับ วะฟีกามะติศอลาติลญะมาอะติคาริจัลมัสยิดตะตีตุลลิลมัซาญิดเอาตักลีลุนมินัลมุศอลลีนะฟีฮาเขาบอกว่าและแท้จริงในการ ไปการดำรงละหมาดญะมาอะห์ นอกมัสยิดนั้นเท่ากับเป็นการบ่อนทำลายมัสยิดนะครับแล้วก็เป็นการลดจำนวนของผู้ที่มาละหมาดในมัสยิดนะครับ วะบิตตาลียะกูนุฟีซาลิกะตักลีลุนมินอะฮัมมียะติศศอลาติฟินนุฟูสและนะครับ ต่อมานะครับก็คือ ผลสืบและผลสืบเนื่องนะครับจากการอะไรครับบ่อนทำลายมัสยิดแล้วก็ทำให้คนมาละหมาดน้อยลงเนี่ยนะครับผลสืบเนื่องของมันก็คืออะไรครับวะบิตตาลีผลสืบเนื่องของมันก็คือจะทำให้เป็นการอะไรครับ บ่อนทำลายนะครับหรือริดรอนนะครับความสำคัญของการละหมาดในหัวใจของผู้คนนะก็คือทำให้คนนั้นนะครับไม่เห็นคุณค่าของการมาละหมาดร่วมกันที่มัสยิดนะครับ วัลลอฮุตะอาลายะกูลและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะในขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าฟีบุยูตินอาซินัลลอฮุอันตุรฟะวะยุซกะรฟีฮัสมุนะในบ้านต่างๆนะก็คือในบ้านต่างๆของอัลลอฮ์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้อนุมัตินะครับให้มีการเชิดชูบ้านต่างๆเหล่านั้นและให้มีการรำลึกนึกถึงพระนามของพระองค์ในบ้านเหล่านั้นนะก็คือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะไรครับ กล่าวถึงมัสยิดต่างๆหรือว่าเป็นบ้านของพระองค์นะครับแล้วก็บ้านของพระองค์นั้นจะต้องได้รับการเชิดชูนะตุรฟะนะครับได้รับการเชิดชูนะครับคำว่าได้รับการเชิดชูในที่นี้นะครับอย่างที่เรานะครับอย่างที่ตัวบทหลักฐานที่เรานำเสนอกันมานะครับไม่ได้หมายความว่าเชิดชูอะไรครับ โดยการ ปรุงแต่งนะครับ ทางวัตถุนะครับแต่เป็นการเชิดชูทางจิตวิญญาณนะเพราะว่าอายะที่เราอ่านกันมาว่าอินนามายะมุรุมะซาญิดัลลอฮิมันอามานะบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิร นะครับ วะอะกอมัสศอลานะครับก็คือแท้ที่จริงแล้วคนที่อะไรครับถือว่าเป็นผู้ที่บูรณะมัสยิดอย่างแท้จริงนั่นคือคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันสุดท้ายแล้วก็อะไรครับทำการละหมาดนะครับในมัสยิดนั้นนะครับ วะฮาซายัชมะลุ รอฟอะฮาฮิสซียันวะมะนะวียันฟะกุลลุซาลิกะมัตลูบนะครับเขาบอกว่าเชคซอลาห์บินฟาซานพูดต่อนะว่าและอายะห์นี้เนี่ยนะที่บอกให้เชิดชูเนี่ยนะ ให้เชิดชูให้มีการกล่าวถึงเนี่ยเขาบอกว่ามันครอบคลุมทั้งการเชิดชูทางฮิสซียัน การเชิดชูทางอะไรครับ ทางรูปธรรม วะมะนะวียันและก็การเชิดชูทางนามธรรมฟะกุลลุซาลิกเพราะว่าทุกสิ่งที่กล่าวมานั้นมัตลูบุนเป็นอะไรครับเป็นสิ่งที่เป็นเป้าประสงค์ของอายะห์นี้ก็คือการเชิดชูมัสยิดของอัลลอฮ์นั้นต้องเชิดชูทั้งอะไรครับ ทั้งรูปธรรมและก็นามธรรมนะมัสยิดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับอย่างที่เราเคยกล่าวกันมาคือว่าอะไรครับจะต้องโดดเด่นกว่าบ้านอื่นๆในมูเก็มนั้นนะถึงขนาดที่นักวิชาการบางท่านเนี่ยอย่างเช่นอิหม่ามมาลิกเนี่ยนะครับบอกว่าบ้านคนใดก็ตามเนี่ยไม่ควรที่จะอะไรครับ เด่นกว่ามัสยิดเป็นอันขาดนะครับยังไงเสียมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะต้องเด่นกว่านะครับถ้าคุณมีปัญญาสร้างบ้านราคา10ล้าน20ล้านนะคุณก็ควรที่จะเอาเงินบริจาคที่เหลือนั้นนะมาบริจาคสร้างมัสยิดสักให้ได้สัก40ล้าน50ล้านนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นการเชิดชูนะครับ ที่เป็นรูปธรรมส่วนการเชิดชูทางนามธรรมนั้นก็คืออะไรครับการมาร่วมกันละหมาดมัสยิดในมัสยิดเยอะๆแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันในมัสยิดนะครับ ทำยังไงก็ได้นะมาคิดมาวางแผนกันว่าทำยังไงให้มัสยิดเรานั้นเป็นมัสยิดที่มีชีวิตชีวานะครับพี่น้องอาจจะอะไรครับมีการตะลีมนะครับมีการเรียนรู้กันอย่างเช่น เอาหนังสืออย่างเช่นหนังสือที่ผมอ่านเนี่ยนะครับพี่น้องอาจจะอะไรครับคนที่เป็นอิหม่ามคนที่ทำหน้าที่คนที่เป็นครูที่พอมีความรู้หรือว่ามีความเก่งกล้าสามารถนะครับกว่าคนอื่นๆในมุเกมเนี่ยก็อาจจะเอาหนังสือเนี่ยมาอ่านกันนะในเรื่องของอิบาดาตนะครับ ว่าเราจะปฏิบัติศาสนกิจต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรนะหรือว่าถ้าท่านพี่น้องขี้เกียจนะครับ ขอโทษถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่หรือไม่มีคนทำหน้าที่ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับอิหม่ามหรือว่าอิหม่ามบอกว่าฉัน ไม่สันทัดในการที่จะมาดะวะห์ในการที่จะมาสอนปัจจุบันนี้เนี่ยสื่อต่างๆมันช่วยเราได้เยอะนะครับบางมัสยิดเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะผมขอหยิบยกมาเป็นกุดวะห์นะเป็นเยี่ยงอย่างให้กับมัสยิดอื่นๆเลยนะพี่น้องครับบางมัสยิดเนี่ยอิหม่ามเป็นคนที่ฉลาดนะครับก็คือปัจจุบันนี้เนี่ยพอมีรายการมุสลิม4ช่องเนี่ยนะ อิหม่ามนะครับ ติดตั้งมัสยิดนะครับติดตั้งโทรทัศน์ที่อะไรครับที่บาแลของมัสยิดเลยนะครับก็คือพอละหมาดออกจากมัสยิดนะครับ แต่ก็มีเรือนมีบาแลติดกับมัสยิดนะพอคนที่มาร่วมละหมาดมักริบอิชาเนี่ยนะโดยมากก็จะเป็นเวลามักริบอิชานะคนที่มาละหมาดมักริบอิชาเนี่ยก็จะไม่อยากจะกลับบ้านเพราะว่าขี้เกียจจะมาอีกรอบนึงก็นั่งรอเวลานะ บางคนที่มีความคิดความอ่านดีหน่อยนะครับมีการศึกษาหน่อยก็อะไรครับอาจจะมีหนังสือติดมาอ่านนะครับ แต่ชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ค่อยรักการอ่านมากนะสำหรับชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยนะก็ กรณีแบบนี้เนี่ยนะครับก็เหมาะสมกับเขาก็คือเอามัสยิดมาติดที่บาแลเลยแล้วก็พอเขาละหมาดเสร็จแล้วดิกรุลลอฮ์อะไรเสร็จแล้วเนี่ยปกติเขาก็จะมานั่งคุยกันครับเวลาคุยกันก็นะครับคุยกันทุกวันทุกวันบางทีมันก็หมดเรื่องคุยครับแล้วก็บางทีแทนที่จะคุยในสิ่งที่ประโยชน์เป็นประโยชน์ก็อาจจะมีเรื่องติฉินนินทาชาวบ้านนะครับเอาเรื่องคนนู้นมาว่าพูดอย่างเอาเรื่องคนนั้นคนนี้นะครับ มาพูดซึ่งมันเป็นการสร้างบาปในมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีแล้วเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีเรื่องที่ดีจะพูดเนี่ยนะครับก็อะไรครับดูรายการโทรทัศน์มุสลิมดีกว่านะครับท่านก็เปิดดูก็แล้วกันครับช่วงไหนมีรายการสอนอะไรดีๆนะครับหรือบางทีอาจจะมีอะไรครับข่าวคราวโลกมุสลิมที่น่าสนใจที่ท่านไม่สามารถที่จะ พบได้นะครับในช่องของที่คนที่ไม่ใช่มุสลิมก็ทำอย่างนี้ก็ถือว่าจะเป็นการอะไรครับเป็นการบูรณะเป็นการ ทำให้มัสยิดนั้นมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่ สามารถที่จะคิดได้นี่คือสิ่งที่ผมได้ยินได้ฟังมานะว่ามีอิหม่ามบางคนนั้นมีความฉลาดและแน่นอนที่อิหม่าม มัสยิดที่ว่านี้ทำเช่นนี้เนี่ยแน่นอนเหลือเกินว่าเขาริเริ่มในสิ่งที่ดีแล้วเขาก็จะได้ภาคผลนะครับถ้าหากว่าบรรดาลูกมุเก็มของเขาเนี่ยได้รับฮิดายะห์จากได้จากการที่ได้ดูรายการดีๆของช่องมุสลิมนะครับที่สอนนะเกี่ยวกับศาสนาอิสลามทุกวันทุกวันพี่น้องครับมาละหมาดมัสยิดร่วมกัน มักริบอิชาทุกวันได้ดูรายการดีๆทุกวันนะครับแทนที่จะมานั่งคุยนั่งนินทานะครับนั่งคุยในสิ่งที่ไร้สาระและนั่งนินทาชาวบ้านเนี่ย ทุกวันทุกวันทุกวันความรู้มันก็เกิดพอความรู้เกิดก็อะไรครับอีหม่านก็เกิดตามมานะครับเพราะคนถ้าหากว่าไม่มีความรู้ไม่มีทางหรอกที่จะมีอีหม่านได้นะครับอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละนะ10 ปี 20 ปีเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแก่ตัวมาได้ก็ถือว่าแก่กินข้าวนะครับ แก่เฒ่าไม่มีความคิดนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าได้เรียนได้รู้นะครับได้ฟังนะครับ แก่ยิ่งแก่ยิ่งแก่ก็ยิ่งอะไรครับมีคุณค่านะครับที่จะส่งต่อความรู้นะครับให้แก่คนรุ่นหลังต่อไปนะครับยิ่งทำให้เยาวชนคนรุ่นหลังนั้นมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีที่เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนลูกหลานนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เชคซอลาห์บินฟาวซานบอกว่าเป็นมัตลูบนะเป็นเป้าประสงค์ของมัสยิดนะครับที่จะต้องมีอะไรครับการบูรณะมัสยิดด้วยกับทั้งสองด้านก็คือทั้งสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมแล้วก็สิ่งที่มันเป็นนามธรรมนะครับถ้าหากว่ามัสยิดมันอะไรครับเสื่อมโทรมนะครับไปตามกาลเวลาแล้วก็ดูหดหู่เศร้าหมองเราก็อาจจะมีการบูรณะซ่อมแซมทาสีใหม่ให้มันดูดีนะครับเท่าที่ควรนะครับไม่ต้องถึงกับให้มันฟุ้งเฟ้อมากเกินไปนะครับเพราะว่าการฟุ้งเฟ้อมากบางทีมันก็เป็นสัญญาณของการเกิดวันกิยามะห์ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านะครับผมถือว่าอะไรครับสำคัญกว่าภาพลักษณ์ของภาพลักษณ์ภายนอกหรือภาพลักษณ์ ทางวัตถุก็คือในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับถ้าหากว่ามัสยิดมีจิตวิญญาณแล้วนั้นเนี่ยนะครับก็จะเท่ากับอะไรครับเราสามารถที่จะได้ปฏิบัติได้ตาม คำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ ยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อิบนุมัสอูดเล่าเอาไว้นะครับว่าทุกคนมาละหมาดร่วมกันที่มัสยิดหมดต่อให้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ยังต้องให้คนหิ้วปีกนะสองข้างนะมาเพื่อที่จะมายืนในซอฟนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เป็น คำสอนที่น่าที่จะตระหนักกันนะครับแล้วก็ ถ้าคนที่ได้เรียนรู้ตรงจุดนี้แล้วเนี่ยก็น่าที่จะมีการบอกต่อกันเพราะว่าสภาพความเป็นจริงของสังคมเราเนี่ยนะพี่น้องต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นสภาพที่ หดหู่นะครับเรา เดินทางไปในหลายๆที่นะครับ มัสยิดนั้นถูกปล่อยให้ทิ้งร้างนะครับบางที่ร้างแค่เวลาเดียวก็คือซุโบฮ์อย่างเดียวนะครับ บางที่ร้าง3เวลาก็คือซุโบฮ์ ซุฮรีแล้วก็อัสรีนะครับ บางที่ร้าง5เวลาเลยทั้ง5เวลาเลยจะมีอยู่เวลาเดียวก็คือ อะไรครับ วันศุกร์อย่างเดียวทั้งที่บางมัสยิดนั้นนะครับ เป็นคนที่นะครับอ้างตัวว่าเป็นซุนนะห์จ๋าเลยนะครับแล้วก็ตามอะไรครับตามโต๊ะครูที่เป็นซุนนะห์ชนิดที่ว่า ไม่พลาดเลยนะครับ ถึงไหนถึงกันแล้วก็ช่วยเหลือเต็มที่นะมีงานอะไรบอกมานะครับฉะนั้นอะไรครับมัสยิดของเราช่วยเต็มที่นะเป็นการแชร์กันนะครับเขามาเราเราก็ต้องไปเขานะครับถึงปีก็จัดงานกันทีนึงนะครับจัดงานกันทีนึงก็นะครับพอจัดงานกันแล้วปรากฏว่าได้อยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ได้อยู่ฝ่ายเดียวก็คืออะไรครับโต๊ะครูที่มาเผยแพร่มาบรรยายนั้นได้ซองกันไปนะครับคนละพันสองพันอะไรก็ว่ากันไปนะครับคนละ500 พันหนึ่งก็ว่ากันไปนะแต่พอโต๊ะครูกลับไปแล้วเช้ามาซุโบฮ์ไม่มีใครละหมาดสักคนหนึ่งอันนี้ถือว่าได้อยู่ฝ่ายเดียวนะครับชาวบ้านไม่ได้อะไรเลยนะครับแล้ว5ปี10ปีผ่านไปยังไงนะครับก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องที่ เป็นความจริงที่น่าหดหู่นะครับไม่ใช่เรื่องที่ผมเมคเลยนะครับโดยเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้สังคมนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เมื่อมีตัวอย่างที่ดีในหลายๆมัสยิดนะครับมัสยิดอื่นที่มีสภาพที่น่าทุเรศอย่างที่ผมบอกนี้เนี่ยก็น่าที่จะเอาเยี่ยงอย่างเขานะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى، فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا. إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى، فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا، جيل زيد وأسيد.